แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว AU นะครับสกุลเงิน AU เรามองว่าตลาดเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับ เราจะดักจังหวะสัญญาณการเล่นฝั่งตัวของ sell limit เอาไว้นะครับ โดยสัญญาณดัก sell limit แรกของเรานะครับ จะอยู่ที่ราคา 78.6 นะครับ จะอยู่ที่ราคา 78.6 โดยจะมีการตั้งระยะนะครับ ตัวของ sell limit ที่ราคา 0.67452 เราจะวาง stop loss นะครับไว้ที่ราคา 0.67536 ระวางระยะ TP นะครับไว้ที่ราคา 0.67141 นะครับ นี่คือชุดแรกในการวางคำสั่ง sell limit ที่ราคา 0.67452 นะครับ แล้วก็วาง sell limit ไม้ที่ 2 นะครับ ไว้ที่ 88.4% นะครับ เราจะวาง sell limit เราจะวางคำสั่ง sell limit นะครับ ไว้ที่ราคานะครับ 0.67489 นะครับ แล้ววาง stop loss ไว้ที่ราคา 0.67536 วาง TP นะครับ Take Profit ไว้ที่ราคา 0.67141 ชุดนี้ก็จะเป็นชุดการวางคำสั่ง sell limit ของคู่สกุลเงิน AU ในการเล่นฝั่ง sell วันนี้นะครับ